เพื่อให้การแบ่งปันเป็นไปอย่างต่อเนื่องนะครับก็จะพยายาม ทำคลิปวิดีโอนะรวมทั้งไลฟ์สดเนี่ย ให้ต่อเนื่องไม่ว่าจะอยู่ในช่วงที่ นั่งทำงานที่ออฟฟิศก็ดีหรือไป ยังสถานที่ต่างๆหรือแม้กระทั่งขับรถนะครับ ก็จะพยายามจะแบ่งปัน ช่วงนี้อาจจะเห็น ผมแบ่งปันหรืออัดคลิปวิดีโอในช่วงที่ขับรถบ่อยหน่อย นะครับเพื่อให้การแบ่งปันข้อมูลเป็นไปอย่างต่อเนื่องเนาะ วันนี้จะแบ่งปันเรื่องอะไรวันนี้แบ่งปันเรื่องอะไร เมื่อ2วันที่ผ่านมาก็ได้ไปที่ต่างจังหวัด โคราชนะครับ ไปเตรียมคดีนะครับเตรียมคดีแล้วเพิ่งกลับมา ก็ไปทำฟันจัดฟันคุณหมอนัดจัดฟัน จริงๆเลื่อนนัดมาตั้งแต่วันอาทิตย์นะครับ เลื่อนมา เลื่อนขยับมาเป็นวันนี้นะครับขยับมาเป็นวันนี้แต่วันนี้ก็เกือบจะไม่ทันนะครับ เดินทางเข้ามาตอนเช้านะครับ การทำงาน กฎหมายทนายความเนี่ยต้องบอกว่ามันมีหลายอย่างที่เราจะต้อง เรียนรู้นะเรียนรู้ ขั้นตอนการทำงานการเตรียมคดีการยื่นฟ้อง การเตรียมพยาน เตรียมคดีก่อนสืบพยาน ก็สำคัญ ขั้นตอนการออกหมายเรียก พยานเอกสาร พยานบุคคลพยานวัตถุ ถ้ามีนะครับก็ต้องออกมาให้พร้อมสืบนะครับ สำคัญคือต้องออกภายในกรอบ ระยะเวลาที่กฎหมายกำหนดนะ ให้ออกภายในกี่วันก่อนสืบเช่นไม่น้อยกว่า3วันไม่น้อยกว่า7วันก่อนสืบพยานแล้วก็ต้อง ดำเนินการให้อยู่ในช่วงกรอบเวลาที่กฎหมายกำหนดนะครับ ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวจะไม่มีพยานมาสืบนะครับ เพราะระบบศาลไทยเราส่วนใหญ่เป็นระบบกล่าวหา นะครับ ก็อาจจะมีบางศาลที่เป็นระบบไต่สวน นะครับ กล่าวหานั่นหมายความว่าฝ่ายที่กล่าวอ้างข้อเท็จจริงไหนก็ต้องนำ พยานหลักฐานข้อเท็จจริงนั้นเข้าสืบ เพื่อสนับสนุนข้ออ้างข้อเถียงของฝ่ายตนนะ อันนี้เป็นเรื่องสำคัญเป็นเรื่องสำคัญ เราจะต้องเตรียมทุกอย่างให้พร้อมสืบเนาะ นอกจากเตรียมพยานเอกสารพยานบุคคลแล้วเราจะต้องเตรียมในเรื่องของ เขาเรียกว่าคำถามที่เราจะถามพยาน จะถามพยานยังไง นะพยานแต่ละปาก จะถามค้านยังไงนะครับแล้วก็ จะถามติงยังไง เตรียมทั้งหมดนะครับ ซึ่ง บางคนบางท่านอาจจะมองว่าดูแค่ข้อเท็จจริงเนี่ยเราก็ไปดุ้นสดเอา ตอนสืบพยาน นะ ก็อาจจะได้นะถ้าท่านมีความเก่งมีความชำนาญอยู่แล้วนะ ก็ไม่ได้ยุ่งยาก สำหรับคนที่ชำนาญอยู่แล้ว แต่สำหรับน้องๆเพื่อนๆที่ ยังไม่คล่องในเรื่องของการว่าความ ยังไม่เก่ง ผมแนะนำให้ว่า ควรจะมีการ ตั้งคำถาม ไว้ล่วงหน้า ว่าเราจะถามยังไงถามอะไร ถามประเด็นไหนนะครับ เพื่อที่จะให้ ครบถ้วนทุกประเด็นนะ การไปดุ้นสด หน้างานเนี่ยบางทีอาจจะ ใช้ได้ในบางกรณีเพราะว่าคำถามที่เราเตรียมไปเชื่อเหอะว่ายังไงมันก็เตรียมได้ไม่ครบ 100% หรอก ในหน้างานเนี่ยตอนสืบพยานเนี่ยก็อาจจะมีบางประเด็นที่มันโผล่ขึ้นมา แล้วก็เป็นสิ่งที่ทนายเราจะต้องแก้ปัญหาเฉพาะหน้าใช้ปฏิภาณไหวพริบ ในการแก้ไขปัญหา นะครับไม่ว่าจะเป็นการ ถามค้าน หรือถามติงก็แล้วแต่นะครับ อันนี้เป็นเรื่องที่ทนายความจะต้อง ฝึกฝนแล้วก็เรียนรู้ในสิ่งเหล่านั้นนะครับ ผมเห็นทนายหลายๆท่านเนาะที่ เคย ว่าความมาแต่ ไม่ค่อยได้เจอคู่ชก คือไม่ค่อยมีคนสู้คดีเท่าไหร่ โดยเฉพาะคดีชุดนะ ผมเองเมื่อก่อนก็เป็นอย่างนั้นแหละ ไม่ค่อยมีคู่ชก ไม่ค่อยมีคนยื่นคำให้การต่อสู้คดี นานๆมาเจอที พอมาเจอทีมันก็ทำให้เกิดปัญหาว่าแล้วเราจะ สืบพยานยังไงเราจะ เตรียม ถามค้านถามติงยังไง นะกรณีถ้าเรามีคู่ชกแล้ว มันเป็นเรื่องที่ เราจะต้อง เรียนรู้แล้วก็ฝึกฝนในสิ่งเหล่านี้เนาะ บางคนไม่เคยเจอคู่ชกบางทีก็ประหม่านะประหม่า ทำตัวไม่ถูกเหมือนกันไม่รู้จะถามอะไรถามค้านไม่รู้จะถามอะไร ถามยังไง แล้วจะถามประเด็นไหนได้บ้าง สำคัญ ไม่รู้ว่าจะถามเพื่ออะไร วัตถุประสงค์การถามค้าน และจะทำลายน้ำหนักพยานแต่ละปากในคดีนี้จะถามยังไงทำลายน้ำหนักเขายังไง การเลือกใช้คำถามพวกนี้เป็นสิ่งสำคัญทั้งหมดเลย มันเป็นศาสตร์ที่เราจะต้อง ฝึกฝนเรียนรู้นะ หนังสือตำรับตำราของอาจารย์หลายๆท่านก็มีขายอยู่นะ มีขายอยู่ ขายแต่มันก็เป็นแค่ guideline นะครับ guideline มันไม่ได้ตรง ข้อเท็จจริงกับคดีเราทั้งหมดนะครับ ฉันว่าเราก็แค่ให้เรียนรู้วิธีการตั้งคำถาม แล้วเราก็มาปรับมาประยุกต์ใช้ ในคดีเรานะครับ นอกจากนี้คือเราต้องเรียนรู้ในเรื่องของการ เขาเรียกอะไรการออก acting ท่าทาง น้ำเสียงที่เราจะใช้ในการซักถามพยานพวกนี้สำคัญหมดนะ สำคัญหมด ต้องเรียนรู้ ลักษณะการยืนเรียนรู้การ ใช้น้ำเสียงในการซักถามพยานเรียนรู้จังหวะจะโคนในการซักถามพยานถามค้านหรือถามจริง นะครับเรียนรู้ การแก้ปัญหาเฉพาะหน้า ถ้าเกิดพยานเบิกความเพลี่ยงพล้ำจะช่วยพยานยังไงดึงพยานกลับมายังไง อันนี้เป็นสิ่งที่ต้องฝึกฝนและเรียนรู้นะครับเรียนรู้ เนาะ ซึ่ง สิ่งเหล่านี้เนี่ยมันก็มี คอร์สมีอาจารย์หลายๆท่านที่ ทำเป็นตำรับตำราขาย ส่วนตัวผมเองผมก็มองเป็นเรื่องใหญ่เป็นเรื่องสำคัญสำหรับทนายความนะการซักถาม มันจะเท่ไม่เท่หรือว่ามันจะคูลไม่คูลเนี่ยมันจะอยู่ที่ บุคลิกท่าทางลักษณะในการซักถามพยานนี่แหละ โดยเฉพาะนัดไหนที่มีลูกความไปด้วยเนี่ย ถ้าเราโชว์ได้ ละเอียดครบถ้วน ถามโฉะชะ มี จังหวะจากโคนฉะฉาน ก็ได้รับความไว้วางใจจากลูกความ สิ่งเหล่านี้มันฝึกฝนกันได้พัฒนากันได้นะครับนะ ท่านใดถ้าสนใจก็เดี๋ยวทักมา เร็วๆนี้เดี๋ยวผมจะเปิดคอร์สซักถามพยาน พัฒนาเรื่องนี้โดยตรงเลยเรื่องการตั้งคำถาม การซักถามบุคลิกภาพการใช้น้ำเสียง การยืนท่าทาง กริยาท่าทางต่างๆเนี่ยจะต้องปรับยังไงพัฒนายังไง นะหรือเราจะตั้งคำถามยังไง นะครับ ในคอร์สนี้จะให้ทั้งหมดเน้นวิธีปฏิบัติ เน้นที่วิธีปฏิบัติเป็นหลัก นะครับ ท่านใดสนใจก็ทักมา ภายในเดือนหน้าน่าจะจัดได้แล้วเดือนหน้านะครับ เดี๋ยวจะมีโปรโมชั่นให้ คอยติดตามกันกันแล้วกันนะครับ เรียน2วันเต็มกันแล้วกัน เสาร์อาทิตย์นะครับ ท่านใดที่สนใจก็ทักมานะครับสำหรับวันนี้ เอาประมาณนี้ก่อนนะครับเอาประมาณนี้ก่อน นะครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ